Burçlar. Tayca.
สัญญาณราศี ภาษาไทย
Koç.
ราศีเมษ
Boğa.
ราศีพฤษภ
İkizler.
ราศีเมถุน
Yengeç.
ราศีกรกฎ
Aslan.
ราศีสิงห์
Başak.
ราศีกันย์
Terazi.
ราศีตุล
Akrep.
ราศีพิจิก
Yay.
ราศีธนู
Oğlak.
ราศีมกร
Kova.
ราศีกุม
Balık.
ราศีมีน
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา